สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง m a s n e t Tiger นะครับ วันนี้จะเอามาสอนเอาน้ำผึ้งนะครับนี่เอาน้ำผึ้งเนี่ย หรือรังผึ้งนั่นเอง อย่างแรกนะครับ ให้เราเอาเท้ายีราฟมา <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีน้ำยาสูตรบินก็ใช้เท้ายีราฟเนี่ยนะครับ ใครไม่มีน้ำยาสูตรบินใช้เท้ายีราฟเอานะ ใส่ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ใส่ตามที่ต้องการเลยครับ แล้วก็กินนะครับ เดี๋ยว ตามมานะครับทุกคนตามมา ให้เราวิ่งไปที่ต้นไม้นะครับแต่ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวตอนหลังจะได้ใช้อีกทีหนึ่ง นี่ครับให้เรามาที่รังผึ้งอันใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นผึ้งตัวน้อยๆนะครับ กดครับกดตรงมันครับแล้วเราก็ teleport กลับครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากดใส่ครับ ใส่ครับใส่ครับ spawn potion เดี๋ยวให้เจ้าตัวนี้กินก่อนมันจะได้ตามมาได้ ฟ็อกลีซี่โอ้โห แล้วก็กินเข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะกลายเป็นผึ้งนะครับผึ้งน้อยน่ารัก โอ้โหติดติดติดให้ตามมานะครับเดี๋ยวผมขอทำให้มัน ขออนุญาตสักครู่นะครับขอทำให้มันเร็วเพิ่มขึ้นก่อน เอาใส่ไป3อันก็ได้ครับ ใส่เท่าไหร่ตามใจท่านผู้ชมเลยนะ เหมือนเราเทน้ำอ่ะ ทีนี้เราก็จะวิ่งไวนะครับให้เราไปที่ต้นไม้ใหญ่ครับ ให้เราไปที่ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีรูอยู่นะครับแต่ผมขอเอานกก่อน น้ำยาสูตรบินต้องใช้นก ผึ้งตัวนิดเดียวจับนกได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นกไปวางครับ เอานกไปวางก่อนนะ ตามมานะครับทุกคนให้ คือพวก ดอกไม้อะตอนเริ่มแรกมันจะยังไม่ค่อยสำคัญนะครับแต่ตอนหลังๆอะต้องใช้นะครับนี่บีออนนี่ก็คือสำหรับผึ้งเท่านั้น ประชากรผึ้งโอ้ผึ้งเต็มเลยครับทุกคนมีเพื่อนแล้วด้วย เอ้ยขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราไปคุยกับราชินีครับ เขาจะให้เราเก็บผึ้งนะครับ ก็กดเลื่อนไปเลยครับ เอาดอกแรกก่อนนะครับดอกหาง่ายเลย เนี่ยไอ้ดอกขาวๆนี่ครับไปตามหากันอยู่ใกล้ๆเลยนะ แต่ตอนนี้ต้องออกให้ได้ก่อน นั่นครับเห็นรูไหมก็ออกไปเลยครับ ให้เรานั้นเอาตัวไปยัดใส่ดอกไม้นะครับทำแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะผสมพันธุ์กับดอกไม้แล้วเราก็จะได้เกสรดอกไม้มานะครับ ให้ดูนะครับมีเกสรดอกไม้ตามมาด้วย บียอนนี่โอ้เข้าไม่ได้สักที เข้าไปครับ ใครเป็นฟ็อกลีซี่เนี่ย อย่าลืมใส่น้ำผึ้งตกช่องที่ให้ถูกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ละกัน โอเคเอาประมาณนี้นะเพราะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเกมถึงไม่มีเสียง นะนี่เอามาวินมาตอนไหนเนี่ยมาวิน น้ำยาเต่ามาวินต่อไปผมจะไปเอา ดอกทานตะวันละกันนะครับตามมาครับ จะไปข้างล่างหรือข้างบนได้นะ โอ้ยติดติดติด ให้มาตรงนี้ครับหรือจะไปด้านบนก็ได้เดี๋ยวจะไปด้านล่างก็ได้ ผสมพันธุ์เลยครับ <laughs> ก็ได้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับก็ไปที่รังผึ้งเหมือนเดิมครับ ทางเข้านี่ง่ายเนาะแต่ทางออกนี่ยากชิบหาย ใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ดอกทานตะวันครับใส่ตรงนี้ครับ sunflower ครับมันก็กำลังโหลดแล้วเราก็จะได้น้ำผึ้งมานะครับนี่ได้น้ำผึ้งแล้ว ต่อไปไปเอาดอกบัวนะครับมัน water lily ก็คือดอกบัวนะครับ ซึ่งดอกบัวทำอะไรได้ก็ผสมเกสรดอกไม้กับผึ้งไง เอาจริงๆผมตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าดอกบัวอยู่ไหนแต่ผมน่าจะรู้แหละว่าดอกบัวอยู่ไหนเพราะผมเป็นคนมาสอนเนาะ ให้ไปที่น้ำตกครับเนี่ยตรงภูเขาไฟเป็นที่อยู่ lava flower นะ ไม่รู้ว่ามาวินมันลอยได้ยังไงนะ มันกลายเป็นผึ้งแต่มันยังเป็นตัวคนอยู่เลยสงสัยมันกำลังดาวน์โหลด ให้เรามาที่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนั้นอะชมพูชมพูอะครับ นี่ครับนี่ให้เรา วิ่งไปใส่มันเลยอ้าวผึ้งลงน้ำได้ด้วยเฉย วิ่งไปใส่มันเลยครับผสมพันธุ์กับมันเร็ว อ้าวผสมพันธุ์หรือยังวะนี่ เอาดอกนี้ก็ได้ เอา น่าจะเสร็จเรียบร้อยละพอเห็นละอองผึ้งแล้วนะ ให้บินไปที่รังผึ้งครับให้บินไปที่รังผึ้ง ได้ยินเสียงหม้อเป็นเดือดๆเลยนะ แล้วก็จะสอนวิธีทำให้มีสัตว์เลี้ยงเป็นผึ้งด้วยนะ ใส่ตรงนี้ครับ เรียบร้อย มันก็จะเป็นคล้ายๆกลมๆขึ้นมานะแต่พอเข้าไปข้างใน มันกลมแค่นี้มันไม่ได้ตกกลมเต็มขนาดนั้นต่อไป Cactus Flower ก็อย่างว่านะมันคือ Cactus อะ ใครอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยได้ Cactus ก็น่าจะรู้ครับ ก็คือ นั่นแหละครับ Cactus ก็คือไอ้เขียวๆนั่นแหละที่เป็นแท่งๆอ่ะที่มันมีถ้ำของลินดาเจ้าแม่มดนะเจ้าแม่มดอะไรวะจำไม่ได้ช่างมันเถอะ นี่ครับก็เจอตรงนี้นะโอ้ยมี NPC ด้วย อ่ะเข้าไปผสมพันธุ์กับมันเลย ทีนี้ก็จะได้น้ำผึ้งมาแล้วครับ ก็ไปที่รังผึ้งเหมือนเดิมครับ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะจะได้มองง่ายๆหน่อยฟ็อกลิซี่ของใครก็ไม่รู้ คือมันก็จะอยู่ถัดของไอ้นั่นนะ นี่บีอันนี้เหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าใครเอาน้ำผึ้งมาวางแถวนี้นะ มองเป็นมุมมองบุคคลที่สองแล้วกันไม่รู้สองหรือสาม ไม่ใช่ lava flower สิ Cactus flower นะครับ อย่าลืมใส่ให้ถูกด้วยนะเมื่อกี้ตัวกิ้งเลย เดี๋ยวจะบอกที่ spawn นี่ด้วยนะมันจะอยู่แถวๆเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ มีคนนี้ด้วยเอ้ยใครปาขวดอะ มีใครได้ยินเสียงปาขวดไหมครับผมได้ยินนะ ต่อไป lava flower ก็อย่างว่าเนาะผมบอกไปแล้วมันอยู่ที่ถ้ำนะ มันไม่ได้อยู่ในถ้ำมันอยู่บนปล่องภูเขาไฟคือมันเป็นถ้ำภูเขาไฟไอ้นั่นอะ ถั่ว ก็จะเจอ นี่ครับ ที่เป็นไฟ ผสมพันธุ์ เรียบร้อยครับได้แล้วครับทีนี้ ก็อยู่ใกล้มันก็อาจจะบินช้าไปนิดนึงนะก็ประมาณนั้นแหละครับ แล้วผมจะสอนหาเข็มขัดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ บอกเอ้ยไม่ใช่ปอกไม่ใช่เข็มขัดสิ นั่นมันเข็มขัดสัตว์เข็มขัดโอ๊ย เข็มขัดสั้น เข็มขัดสั้น โอ๊ยกลิ้งกลิ้งโอ้โหกลิ้งกลิ้ง เอาพึ่งกิ้งพึ่งกิ้งโอเคหายกิ้งแล้วครับ ก็ใส่ตามที่มันถูกด้วยนะ พอเสร็จพอมันใส่อย่างนี้มันก็จะมีขึ้นมาให้นะครับกดครับกดตรงนี้แหละครับ เราจะลองมาผสมกันดูนะครับว่าจะได้อะไร ลองผสมดูนะครับขอ reset ก่อนนะ ตัวละครผมก็จะเป็นเท่ๆอย่างนี้นะครับลองกินดูนะ โอ๊ยเอ้ยอะไรอ่ะ โอ๊ยเดินช้าจังเลย เดินช้ามากครับทุกคน เราจะมาสอนวิธีให้กลายเป็นเจ้า สัตว์เลี้ยงผึ้งนะ ตามมา อาจจะวิ่งช้าๆหน่อยไม่เป็นไรรอก่อนนะครับ เอามาวินนาย reset ตัวละครแล้วหรือ เดี๋ยวทำน้ำยายนั่นก่อนนะ จะว่าไป ถ้าเราเอาเจ้านี่ผสมกับนกจะได้อะไร ฮะ V Blink B Wing ไหนลองใช้ดูนะครับ ผสมกับนกจะออกมาเป็นอะไร เฮ้ยปีกนกเหรอ เออปีกผีเสื้อ เฮ้ยปีกผีเสื้อ save ไว้ก่อนเลย ปีกผีเสื้อไอ้ปีก
เราทางที่นอนกันนะ
ก็กดไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะถึง เห็นตรงนั้นไหมครับปากท่อมๆที่มันคล้ายๆกับอะไรบางอย่างนะครับ ตก ให้บินไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้ผมจะ reset ตัวละครนะ reset เรียบร้อยครับมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เขาถามว่า ฟ็อกลีซี่กับเจนเดลอายุเท่าไหร่ ข้อ1 23ฟ็อกลีซี่23ขวบเจนเดล24ขวบนะครับ ต่อไปอายุ77แล้วก็100ต่อไป3กับ4ประมาณเท่าเดิมเนี่ยแหละครับอันนี้ครับ ก็ต้องเป็น ฟ็อกลีซี่ and เจนเดลนะครับเข้าไปครับ เขาจะตามเรามาทำไมอ่ะ งั้นผมไม่ให้เห็นนะครับว่าไปทางไหน มา ข้อนี้ละ ให้เราไปที่ 2.14 นะครับ ก็คืออันนี้เขาถามว่ามิสเตอร์ลิกมีตากี่ข้างไปที่1ครับ ฮอปเด็ดกลินดาอ๋อกลินดาลงมาที่นี่ได้ยังไงไม่ใช่เทรนนะครับ
อัดคลิปบอก
อันนี้ครับตอบอันที่3ครับ
เราดูตรงไหนเขาเนอะ
อีเวนต์ Wacky Wizards อ๋อ อีเวนต์แรกของ Wacky Wizards ก็ต้องมิสเตอร์ลิกอยู่แล้วครับ โอเคก็ได้ปอกคอผึ้งมาแล้วนะปอกคอผึ้งอะไรล่ะ เอานี้ออกก่อน ลองใส่กับน้องน้ำผึ้งดูแล้วกันนะ ได้เป็นสัตว์เลี้ยงผึ้งหรือเปล่าเอ้ยเพชรบีได้จริงๆด้วย บีเพชรอะ อ้าวแต่น้องผึ้งไม่ตามอ่ะ stay เอาน้องผึ้งไม่ตาม งั้นก็ reset ตัวละครก่อนนะครับเผื่อน้องผึ้งจะตามมา ตามไหมโอเคพอ reset แล้วมันตามนะครับ
บ่ได้บ่ได้
แล้วผมก็จะกลายเป็นผึ้งด้วยดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ทีนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นผึ้งแล้วนะครับแล้วก็มีมาวินเป็นเพื่อนด้วย ใครเป็นราชินีผึ้งอ่ะ อือหือกลายเป็นราชินีผึ้งเนี่ย ตรงนี้เป็นราชินีผึ้งเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะใส่หูใหญ่ปะ
บ่บ่ได้
ผมจะลองดูนะครับ ลองเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย reset เมื่อกี้ reset ไป2ทีนะครับ ลองใส่ดู ไม่ได้นะครับ แต่เขาใส่อะไรอะ fairy เหรอ
อืม
ลองใส่ดูนะครับ ก็ไม่ใช่นะ เขาน่าจะใส่อะไรบางอย่างเนี่ยครับ หรือไม่อาจจะเป็นหมวกก็ได้นะ หมวกอะ แต่เขาก็ดูทรงแล้ว เหมือน เขาจะมีทุกอย่างยกเว้นของไอ้นั่นนะ แล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนอะ ช่างมันเถอะครับ มาวินไม่ reset เลยเนาะ โอเคจบเพียงเท่านี้ละครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าโว้ย จบกับเจ้าคนนี้แล้วกัน ปล่อย บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้า